ที่นี่กับคุณหนูรู้เกษตร
สวัสดีค่ะ พบกับรายการคุณหนูรู้เกษตรเจนพาลุงปิติแจนค่ะ วันนี้แจนก็พาคุณน้องๆหนูๆมาเที่ยวเชียงใหม่อีกแล้วนะคะ ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ มีงานประเพณีสี่จอบ งานจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน และอะไรเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์แต่ละคณะแต่ละมหาวิทยาลัย แล้วอย่าลืมช่วงเมนูหนูหิวนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ
ช่วงช่วงนี้เป็นงานเป็นเป็นการจัดงานวันเกษตรแม่โจ้นะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ด ธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับในในในงานวันเกษตรเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับงานงานกีฬาสี่จอบ นะครับครั้งที่ยี่สิบเก้านะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของของของกิจกรรมงานวันเกษตรนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่เก้าธันวานะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะครับ สำหรับประวัตินะผมขอ เอาเป็นย่อๆนะครับก็คือประวัติของ ประวัติของกีฬาสี่จอบนะครับ จะเริ่มจากสี่ภาคนะครับก็จะมีมหาวิทยาลัยสี่สี่มหาวิทยาลัยนะครับภาคเหนือก็จะเป็นจะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับภาคกลางก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับภาคใต้ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับสำหรับภาคอีสานก็จะเป็น เป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่นอันนั้นก็จะเป็นเริ่มต้นนะครับแต่ตั้งแต่ปีปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเป็นต้นมานะโทษนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเป็นต้นมานะครับถึงปัจจุบันก็ ยี่สิบเก้าปีนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบเก้านะครับวันนี้ก็จะเป็นพิธีเปิดเป็นทางการนะครับของงานกีฬาสี่จอบครั้งที่ยี่สิบเก้านะครับก็จะมีกิจกรรมการแสดงของนักศึกษา แต่ละแต่ละภาคนะครับในการแสดงในวันนี้นะครับก็เช่นภาคอีสานก็จะมีการโปงลางหรือว่ากีฬาหรือว่าการฟ้อนของภาคอีสานภาคเหนือก็จะเป็นงานของล้านนานะครับภาคใต้ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการ การนำเสนอมโนราอะไรต่างๆนะครับสำหรับภาคกลาง ก็จะเป็นการแสดงกองยาวนะครับสำหรับแต่ละภาคของนักศึกษานะครับอันนั้นก็จะเป็นการแสดงในค่ำคืนนี้
ที่นี่กับคุณหนูรู้เกษตร